ครับผมก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักของผมก๊อฟข้างคาวราตรีนะครับ วันนี้ก็จะนำ อาหารไปถวายหลวงพระอาจารย์นะครับ มีแกงผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมูป่าแล้วก็ผัดเผ็ดเนื้อ แล้วก็ไข่เจียว ข้าวครับ เราจะลุยน้ำไปวัดครับ น้ำท่วมครับ ผมใส่ชุดนี้ครับมาดูกันก่อนดูชุดผมนะ ผมถึงเดินไปข้างบนไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แป๊บนึงนะครับ นี่คือชุดที่ผม ใส่นะครับ กันน้ำกันน้ำ ไปเราเดินกันครับ เอานะ ยังไงก็ไปถึงวัดครับ ไม่ล้มแน่นอนเพราะว่าเดินครับไม่ได้ปั่นรถ อันนี้ก็ทางเข้าบ้านนะครับซึ่งทางอบตทำมาให้นะครับเป็นบ้านของพี่เจ๋งพี่เล่นะครับ บ้านลุงไทย แต่บ้านผมอบตก็ทำให้แล้ว แต่ที่ผมเดินออกมาข้างนอกคือถนนครับ <laughs> ถนนการสัญจรนะครับ นี่คือแผ่นป้ายหาเสียงนะครับ เกาะเกร็ดครับเกาะเกร็ด กำลังนำพระทหารไปถวายหลวงตาพระอาจารย์ครับ ถังขยะ เฮ้ยเมื่อยร้อน บอกก่อนนะครับ สวัสดีครับคุณปอ เกาะเกร็ดครับเกาะเกร็ดเดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันครับ ถ้าทำสูงแล้วเนี่ยบ้านเลขที่แปดสิบแปดทับหนึ่งบ้านเมย์ครับบ้านเก่าบ้านเพื่อนผม เห็นไหมเห็นคนไหมครับ ซูมไป เห็นคนเดินไหมครับ ต้องขย่งขย่ง ตอนนี้เราก็มาถึงร้านป้าตุกนะครับสวัสดีครับป้าตุก เล่นน้ำสนุกไหมครับ
เล่นเดี๋ยวเขาจะด่ามึงให้
ป้าตุกยังทำขนมนะครับป้าตุกทำขนมอยู่นะครับ นี่แหละครับวิธีการก่อเกตนะครับต้องสู้ครับ ไปแล้วครับป้าตุก ผมเคยเจอแมวน้ำอันนี้วันนี้เจอหมาน้ำครับ หมาน้ำ ต้นมาเที่ยวเกาะเกร็ดต้น หมาน้ำหมาน้ำ ว่ายน้ำเก่งกับเรา <laughs> เรือไม่มีไง อืม เรือมันไม่สะดวกกับเพื่อน เดินดีกว่า สวัสดีครับป้าแต๋ว
ดีลูกก็ดีไปไหนล่ะ
ไปวัดครับ ถวายพระอาจารย์ครับ ป้าแต๋วน้ำท่วมนะ
เออ นี่ไงนี่ไงเรือไหมล่ะเนี่ย
ครับผม
เห็นบ้านละเนี่ย
ของบ้านป้าแต๋วจะมาขึ้นข้างบนใช่ไหม
เออ
ทำสูงอะไรครับ
เออทำสูง
โชคดีที่สูงนะ อันนี้คือบ้านน้าปื้มนะครับ
ใช่ ใช่ไม่สูงก็เก็บโอ้ย
ทำใหม่แล้วต้นจำได้ปะร้านน้าปื้ม
เออใช่
สวัสดีครับสวเกาะเกร็ดนะครับ สวัสดีครับ อันนี้บ้านน้องฝนนะครับ ก็ต้อง ต้องเดินเบาๆเพราะว่าเดี๋ยวน้ำกระเด็นเข้าบ้านเขา เพราะว่า ทานน้ำมันขึ้นมาสูงแล้ว สวัสดีจ้าน้องฝน เอฟ ซี ที่รัก พี่ต้องเดินเบาๆจ้ะ เดี๋ยวน้ำเข้าบ้าน ดูนะครับ ดูทางดูทาง
เข้าแล้ว
ขอถ่ายนิดนึง กั้นระหว่างน้ำกับคน <laughs> ไม่ให้น้ำเข้าคน ฝนต้องเพิ่มมะ
ไม่ไม่เพิ่มแล้วมันก็เข้าข้างๆอยู่ดี
อ๋อ
มาฝนก็อะไร
เออเนอะ ห้องข้างใช่ใช่ เก็บของสูงปลอดภัยไว้ก่อน ก็เขาจะทำสูงผมแนะนำให้ทำสูงแต่ว่าถ้าทำสูงก็ต้องมันก็เข้านี่อ่ะ เข้าไอ้ อะไรวะกำแพงนะครับ เราก็ค่อยๆเดินไป แชมป์ เพลินแล้วน้ำท่วม ไม่สนเล่นเกมได้ก็พอฮะ มีเน็ตก็พอ
เบื่อมากเลยเนี่ยพี่
ใช่ ตอนเด็กๆเป็นไงชอบใช่ป่ะพอโตขึ้นมาไอ้เหี้ยเอ้ยจะท่วมทำไมใช่ป่ะ
เด็กอะชอบจริงพี่ นี่ถ้าเป็นเด็กตอนเด็กๆนี่ผมว่ายน้ำไปแล้ว
ใช่ใช่พี่เหมือน
ผมไม่เดินเลย
พี่เหมือนกันพี่ชอบตอนเด็กเล่นน้ำปีสามแปดเองเด็ก
โตมาทั้งหมด โคตรเบื่อเลย
เฮ้ยต้น ต้น อยากจะบอกว่าถ้าหากว่าเทียบกับปีสามแปดแล้ว ตอนนี้ใช่ไหมถึงไหนแล้ว ก็ หมายถึงว่า เดินทางหรืออะไรอ่ะ ค่อยๆเดินถ้าเรือตาขาว คือถ้าไม่ทำถนนนะถ้าถ้าทางอบตไม่ทำถนนถนนให้นะครับก็ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณเอวครับเอ้ยไม่ใช่หน้าอกถึงหน้าอกอ่ะ พอทำถนนสูงขึ้นแล้ว นี่คือบ้านประจ๊ะครับ นี่ถ้าตาขาวเดินไปตรงนี้ได้ แต่ผมไม่ไปผมจะเดินผมจะลุยน้ำเพราะผมใส่ชุดนี้ นี่กันน้ำด้วย ค่อยๆเดินครับ ก็นำน้ำอาหารไปถวายหลวงพระอาจารย์ครับ เพื่อไทยหัวใจคือประชาชนถูกต้องนะครับ อันนี้ตู้เติมเงินออนไลน์ ไม่รู้จะใช้ได้อยู่หรือเปล่า
ใครรู้ว่าใครตัวดีเลย
สวัสดีพี่แจ๊ค สวัสดีน้องออยด้วย แท็กมัน น้องออยใช่ป่ะพี่จำไม่ได้ ชื่อชื่อออยหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ เฮ้ย ให้เดินมา ต้นที่จันท่วมมา ตอนนี้ก็รู้สึกว่าที่ตัวผมที่ขาผมน้ำไม่เข้าเข้าผมใส่ชุด ลุยน้ำ อ๋อที่จันไม่ท่วมโอเค ส่วนหน้าหน้าที่จันไม่ท่วม น้ำไม่ไม่เข้าดิที่เกาะเกร็ดน้ำก็พัฒนากันหมดแล้วน้ำเข้าถึงแล้ว
มาดันแค่อิ่มไหมใส่ในถังเดี๋ยวไปเอานี่ก่อน
เดี๋ยววันอาทิตย์ผมก็คงต้องไปบริจาคของอีกนะครับที่จังหวัด
ก็รู้ว่าชอบกินก็ถึงถามว่าเอาไหมเอาไหม
อยุธยานะครับ
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อนถั่วอยู่นู่นปะติ้งเดี๋ยวเอาเก้าอี้ฮะ
ร้านค้า ครับ
อะไรอยู่นู่น ถั่วในเรือเมื่อเช้ามันนั่งอยู่ในเรือขายในเรือ
ว้าโล่ง ขอโทษครับ
ในเรือ
น้ำเยอะมาก
อันนี้เดินลงละ
ซักผ้า
ถ้าไม่มีชุดเนี้ยก็ไม่อยากจะมาหรอก
กินข้าวกินกาแฟตัก
นั่งสบายเลยเด็ก นั่งสบายเลยชิลเลยฮะ ชิลๆเลย ถูกต้องเพื่อนเพื่อนต้นมาวัดฉิม กินมั้งได้ปะ กินมั้งได้ไหม กินมั้งได้เปล่า ไม่ได้ เนี่ยถ้าเป็นเด็กนะก็สนุกอ่ะ ยังเล่นน้ำอยู่เลยนะ เด็กเล่นน้ำ ถ้าผมเป็นเด็กผมก็ชอบตอนเด็กๆ เอากับข้าวมาถวายพระอาจารย์ต้น สนุกไหมเล่นน้ำ สนุกไหมเล่นน้ำ ชอบไหมน้ำท่วม ไม่ชอบ เอาหรอ แต่ก็ชอบนะนะ โตขึ้นมาจะรู้ว่าไม่น่าท่วมเลยไม่อยากให้ท่วมเลย ลำบาก
มันเดินช้าลงด้วย
ถ้าปีสามแปดจะสนุกมากใช่เพื่อต้น ใครก็แล้วแต่ที่จะโทรหาผมตอนนี้นะครับเขาบอกว่าอย่าเพิ่งโทรนะผมกำลังไลฟ์สดอยู่แป๊บนึงเดี๋ยว จับจับเสื้อผ้าก่อนแป๊บนึง ร้อนร้อนจะเช็ดเหงื่อมือไม่ว่าง มันจะหลุด เฮ้ยเหนื่อย กว่าจะเดินมาถึง กูไปแล้วไปไหนเพื่อน ใช่มีน้ำตกด้วย มาเล่นน้ำเกาะเกร็ดไม่ต้องเสียค่าน้ำตกนะครับไม่ต้องเสียค่าน้ำ <laughs> เล่นสนุกเลย วัดฉิมพีครับ โบสถ์ โบสถ์น้ำเกือบเข้าแล้วแต่ยังไม่เข้านะ ดูโบสถ์ครับ ซูมเข้าไปดู เรื่องหน้าดีกว่ามองไม่เห็น เราจะค่อยๆแพนกล้องนะครับ นี่คือโบสถ์วัดฉิมพีครับ เดินลงไปเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวตกข้างทาง เดี๋ยวเปียกพระสังฆจายครับ เดินต่อไปหาพระอาจารย์ครับ ชุดนี้ผมชอบตรงที่ว่าไอ้กันน้ำมาผมไม่ได้ห่วงเท่าไหร่หรอกครับไม่ได้วอรี่เท่าไหร่แต่ที่ผมชอบที่สุดคือ การปิงครับเพราะผมโดนปิงมาแล้วเสียห้าหกตัวแล้วหกเจ็ดตัวแล้วประมาณเนี้ย เราก็มาถึงวัดแล้วครับ กว่าจะเดินมาถึงนะ ทำไมวัดอยู่ไกลจังเลย <laughs> รู้สึกว่าวัดอยู่ไกลจังเลยครับ สิบโมงสี่โมงครึ่งโอเคพระอาจารย์ยังทันอยู่ยังทันยังทัน สาราพระเทียมวัดจิมไม่รอด ไม่รอดแล้ว มีหมาเข้าไปด้วยอ่ะ พระอาจารย์ไม่อยู่ รีบเข้าไป โอ้ย หมามันเข้าไปได้ไง มาครับแป๊บนึง โอ้ยอย่าโทรมาทำไมตอนนี้ เป็นสายคุณแม่โทรมา เรียกเราก่อน สวัสดีครับอาจารย์ โอเคเดี๋ยวขอหยุดไลฟ์สดตั้งนะเดี๋ยว ขอหยุดไลฟ์สดกันนะครับสวัสดีครับ